ฟาดกลับดราม่ากระแตอาสยามร่ายยาวรวยได้ยังไงหลังคนแซะอวดรวยระวังคุก เรียกว่าตั้งใจขยันทำงานจนสามารถสร้างบ้านหรูด้วยน้ำพักน้ำแรงของตัวเอง สำหรับกระแตอาสยามนักร้องลูกทุ่งสาวสุดแซ่บซึ่งเธอได้ทำคลิป home tour บ้านหรู100 ล้านบาทตกแต่งหรูหราอลังการ พาชมโซนห้องนอนที่มีเตียงนอนราคาหลักล้านบาทแต่งานนี้ก็ยังไม่วายเจอคอมเมนต์แซะอวดรวย บางคนก็เข้าโพสต์เตือนให้ระวังเสี่ยงคุกระวังโดนตรวจแถมยังถามหาเรื่องเงินเสียภาษีอีกต่างหาก ล่าสุดกระแตอาสยามก็ไม่อยู่เฉยออกมาโพสต์ชี้แจงเรื่องดังกล่าว โดยระบุว่าขอแจ้งนิดนึงจะได้เข้าใจตรงกันนะคะเครื่องหมายสี่เหลี่ยมคนที่เป็นห่วงว่าระวังคุกบ้างระวังโดนตรวจบ้าง คือเราต้องกังวลเรื่องพวกนี้ไปทำไมเหรอคะแต่ทำงานงกๆทุกวันแทบไม่ได้นอนจ่ายภาษีครบทุกเดือนจ่ายบางเดือนเป็นล้านแต่รู้ว่าแต่ทำอะไรค่ะไม่ต้องห่วงเลยแต่รักชาติมาก เงินที่หามาน่าจะได้ช่วยเหลือประเทศไปบ้างในหลายส่วน คนที่ไม่รู้จักยินดีกับผู้อื่นชีวิตเขาต้องเจออะไรแย่ๆมาเยอะมากๆแน่ๆถึงมีแต่พลังงานลบๆรู้สึกเวทนาและสงสารจริงๆนะคะการที่แต่โพสต์คลิปบ้านอวดความสำเร็จอวดน้ำพักน้ำแรง ที่ขยันทำมาหากินร้องเพลงตั้งแต่5 ขวบจนเป็นศิลปินและมีธุรกิจของตัวเองทั้งแบรนด์เครื่องสำอาง และอีกหลายๆแบรนด์มันไม่ได้นอนเฉยๆแล้วจะได้มาหรอกค่ะแค่ตอนทำตอนลงแรง ระหว่างทางเราไม่ได้โพสต์แต่พอสำเร็จเราก็อยากโพสต์คนไม่รู้ก็หาว่าเราอวดเราโชคดีบ้าง ต้นทุนเราดีบ้างจริงๆคือไม่มีคำว่าโชคไม่มีต้นทุนใดๆถ้าคุณติดตามแต่จริงๆจะเข้าใจว่าชีวิตแต่ ไม่ใช่ง่ายเลยแล้วทำไมต้องโพสต์ล่ะ 1. เราอยู่ในวงการบันเทิงเรามีโซเชียลเราก็ต้องทำคอนเทนต์ตลอดและนี่ก็เป็นอีกหนึ่งงาน ที่ทำให้คนได้เข้ามาติดตาม 2. แต่อยากถ่ายเก็บไว้อีก30 ปี 100 ปีให้ลูกหลานได้เห็นความสำเร็จของเราเรารู้ตัวเองดี เราสร้างมูลค่าและหาเลี้ยงตัวเองได้ไม่มีทางกลับไปจนแน่นอนหนูเชื่อแบบนั้น เชื่อและเคารพในความรักตัวเองเสมอค่ะแต่ก็ดีใจมากที่ยังมีคนส่วนมากน่ารักและให้กำลังใจมนุษย์ด้วยกันพลอยยินดีกับผู้อื่นแบบน่าประทับใจมากๆอ่านแล้วชื่นใจขอบพระคุณทุกๆกำลังใจมากๆนะคะ สุดท้ายนี้อยากฝากให้คิดช่วงเวลาขณะนี้นาทีนี้คือเวลาที่เราควรมีความสุขกับชีวิตมากที่สุด อย่าเสียสละชีวิตของเราเพื่อความสุขของคนอื่นเพราะมันเสียเวลาชีวิตเราค่ะ เครื่องหมายสี่เหลี่ยมเป็นพลังใจให้ทุกคนเช่นกันนะครับ